ยังเลย
ถ้างั้นหนูขอลงประจำวันเสาร์นะ
เอาเฉพาะวันเสาร์นะ
วันอยากได้วันพฤหัสด้วยก็ได้
โอเค พฤหัสเดี๋ยวมาคุยอีกทีหนึ่งเอาวันเสาร์ก่อนหันหน้าไปทางนู้นนะครับ ได้เลย วันนี้ก็จัดตลาดนัดนะครับวันนี้อยู่ที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายอยู่หน้าโลตัสบรรยากาศแม่งโคตรพลัดเลย แดดร้อนเปรี้ยงเลยต้องได้ใส่เสื้อแขนยาวไม่ได้ทาครีมมาเดี๋ยวดำ ไปปล่อยล็อกกัน นับจากนี้ลงมาสองเมตรหันหน้าไปทางนู้นนะครับโอเคไป มาเจ้านี้เดี๋ยวรถจอดตรงนี้เฮ้ยเอาร้านตั้งตรงนี้รถจอดไม่ได้ขนของลงเอารถไปจอดตรงกลางนู้นนะ ไปเดี๋ยวหนูไปต่อ พิซซ่าฮัทอบใหม่ๆครับนี่จากนี้สีแดงนี้ถึงสีแดงนี้ หันหน้าไปทางนี้รถจอดได้ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ไป เดี๋ยวปล่อยเจ้านี้แฮมเบอร์เกอร์กับสเต็กหมู เจ้าละสองเมตร ก้าวไปเลย หนึ่งสอง หนึ่งสองที่ตรงนี้มีห้าเมตรเว้นระหว่างการเดินเอาไว้หันหน้าตามแนวเชือกไปทางนี้ โอเคไปตะกล้องก้าวมา ตะกล้องก้าวดิ
จากไหนครับ
ฮะ
จากไหนครับ
ไอชิบหาย สีแดงนี้เฮ้ยมึงก้าวจากสีแดงไหนก้าวแดงนี่ไปเมตรหนึ่ง
ยืมเงินครับ
ตะกล้องนี่มึงอะไรวะ นะมึงก้าวเลย มาปากหม้อสองร้านนี้สองร้านน้ำสองทั้งหมดหกเมตรที่ตรงนี้มีทั้งหมดเจ็ดเมตร ลงได้เลยนะครับรถจอดแบ่งเป็นซอยเป็นซอยเลยครับผม
จอดเข้าข้างหน้าได้เลยใช่ไหม
จอดแทงตรงไปเลย ถึงนู่นแล้ว เราไปของใช้กันเฮ้ยของใช้ยืนรอนานแล้ว หนึ่งสองสามอันนี้เอาไงดี
ตรงนี้ว่าง
เอาโซนนี้เหรอมันจะได้ถึงแค่นี้นะสี่เมตร
ได้
ได้เอารถจอดเหมือนเดิม
ครับผมตรงนี้มีประจำป่ะพี่
ยังเลย
ถ้างั้นหนูขอลงประจำวันเสาร์นะ
เอาเฉพาะวันเสาร์นะ
วันอยากได้วันพฤหัสด้วยก็ได้
โอเค พฤหัสเดี๋ยวมาคุยอีกทีหนึ่งเอาวันเสาร์ก่อนหันหน้าไปทางนู้นนะครับ ได้เลยไปสองเจ้านี้ต่อ ตะกล้องไปเก้า
ตรงไหนครับ
ไม่รู้เฮียอะไรเลยเนี่ยมึงไปเก้าดังเนี้ยแล้วให้เก้าเก้าเก้าเถอะวะ
สี่ถึงนี้ครับ
โอเค ดีดีไปสี่เมตรหนูลงนี่หันหน้าไปทางนี้โอเคต่อมาอีกเจ้าหนึ่งเสื้อผ้าเด็ก จอดได้เลย เจ้านี้ขึ้นมานี่ ก็ให้เก้าก็เก้าเร็วๆเก้าใหญ่ๆแถมลูกค้าด้วย
อืม
เจ้านี้รถจอดนี่ตั้งนี้หันหน้าไปทางนี้นะ ก่อนสี่โมงค่อยมาจ่ายตังค์กันนะครับวันนี้ก็เรียบร้อยในการจัดล็อกของกินและของใช้ มันหมานปังๆฮะช่วงนี้หน้าหนาวอยู่ในช่วงของต้นเดือนขายดีขายหมานแน่นอน เรียกลูกค้าด้วยล่ะไม่ใช่ว่านั่งหน้าเบิ้งลูกค้าจะเข้ามาซื้อลดให้ลูกค้าด้วยล่ะลูกค้าได้มาอุดหนุนบ่อยๆทำเหมือนผู้การอ่ะเห็นไหมลดแลกแจกแถมได้มั่งไม่ได้มั่งเว้ยเฮ้ยแต่มันต้องมีสักวันละที่ขายได้มั่งแหละวะ ไปไปทำต้มกันเหงื่อนี่พลัดเลย